เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้มาอยู่กับเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวน้อง Barbara นะฮะ น้องที่ฮิวแรงนะเป็นสายฮิวธาตุน้ำที่ดีที่สุดสำหรับผมนะฮะ สำหรับผมนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าธาตุอื่นธาตุไหนมันมี skill heal บ้างไงฮะ ก็เลย
きっとみんなまだ頑張っているんでしょ。
ไม่รู้ว่าจะเอามารีวิวนะฮะคือผมมีน้อง Barbara ก็เลยจะมาหยิบตัวน้อง
だったら
Barbara มา
私たちも怠けてられない。
เพื่อรีวิวกันนะฮะ ก็
そうだよね。
ที่ผมจะมารีวิวน้อง Barbara ก็คือ น้อง Barbara เนี่ย ฮิวแรง ได้ยังไงนะครับผม หลายคนอาจจะรู้แล้วว่าฮิวแรงได้ยังไง แต่ว่านี่ผมมาบอกเผื่อแบบคนที่แบบ อุ๊ย โทษครับ เผื่อแบบคนที่ ไม่รู้อะไรนะครับผมแบบไม่รู้ว่าน้องจะทำให้ฮิวน้องฮิวแรงไงย
いつになったらお姉ちゃんみたいに
ังไงนะครับผมก็
背が高くなるんだろう。
ผมจะมาทดสอบให้ดูกันฮะ ก็น้อง Barbara เนี่ยวิธีการมีวิธีฮิวอยู่อยู่สามวิธีนะก็คือกด E
みんなを守るからね。
นะฮะ แล้วเปลี่ยนตัวนะครับผม น้องก็จะฮิวขึ้นเลยนะฮะ ส่วนวิธีสอง ก็กด E เหมือนกันนะฮะ แต่ว่า ผมแต่ครั้งเนี้ยเราไม่ต้องเปลี่ยนตัว ให้เรากด E แล้วก็ตี monster นะ ต้องย้ำนะฮะว่าต้องตี monster เดี๋ยวไม่เห็นภาพผมขออนุญาตไป teleport แล้วไปตี monster ให้ดูนะครับผม โอเคครับ นี่ผมมาถึง monster แล้วฮะ เห็น monster ตรงนั้นไหมเดี๋ยวผมจะไปตีนะฮะ ก็วิธีการ heal แบบครั้งที่สองก็คือ ให้เรากด E แล้วตี monster นะครับ ผมจะทำให้ดูนะ
元気出してよ。
กด E นะฮะ แล้วก็เข้าไปตี monster นะฮะ สังเกตว่าแถบด้านขวาของตรงช่อง ulti จะมีการ heal ขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับผม แต่การ heal นี้จะน้อยน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ heal โดยตรง มัน heal ผ่านนี้มันก็จะเบาหน่อยนะครับ แต่ก็ heal อยู่ได้นะฮะ โอเคครับ ส่วน heal ครั้งที่สามก็คือการกด ulti นะครับผม เดี๋ยวผมจะมา ก็ก็กด ulti ก็
みんな頑張ってね。
ก็จะฮิวเหมือนแบบเยอะมากนะ แต่นี้ผมเต็มหลอดเลยนะฮะ วิธีการทำให้น้อง Barbara เนี่ยฮิวแรงขึ้นก็คือ น้องต้องมีพลังชีวิตสูงสุดนะครับผม เพราะว่าการฮิวเนี่ยมันนับอยู่ที่พลังชีวิตสูงสุดนะของน้องเขานะฮะ
いつになったらお姉ちゃんみたいに
ซึ่งตอนนี้ เลือดของบาบาร่าเนี่ยของผมเนี่ยอยู่ที่
背が高くなるんだろう。
หนึ่งหมื่นแปดร้อยสามสิบสาม นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบว่า
元気がないの？
ฮิว ฮิวแบบไม่ใส่
私が作ったスパイシードリンク飲んでみて。
ไม่ได้ใส่ของ พลังชีวิตสูงสุดกับใส่เนี่ย
シャキッとするよ。
มันจะต่างแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต warp ไป teleport กัน โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมไปก็เอาเลือดของน้องวาเลนติเนี่ย <laughs> น้อยนะ เดี๋ยวผมจะถอด artifact ของน้องก่อนนะฮะ น้อง Barbara นะครับผม ถอดทุกอย่างเลยนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้น้องไม่ใส่อะไรนะฮะ ค่าสถานะของน้องพลังชีวิตสูงสุดก็คือ หกพันแปดร้อย นะครับผม ถ้า หกพันแปดร้อย นี่ฮิวครั้งละเท่าไหร่เอ่ย กดเลยดูนะฮะ น้องจะฮิวอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะฮะ อันนี้คือถ้าแบบไม่ใส่ ไม่ใส่ artifact นะ แต่ว่าจริงๆเดี๋ยวผมมีอาวุธแนะนำนะ เพราะอันนี้ผมใส่อาวุธอยู่ ก็ฮิวครั้งละ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะ
うん。
ก็พอ อ้าว แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะใส่ artifact นะครับผม ใส่อะ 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 ใส่นี้ ใช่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 เคยลืมบ้านบอนี่ไงนะครับ อร่อยเนาะ โอเค ตอนนี้น้องก็เลือดอยู่ หนึ่งหมื่นแปด แปดร้อยสามสิบสาม นะฮะ เท่าเดิมเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาดูนะ เมื่อกี้ฮิลแบบไม่ใส่ artifact ก็จะฮิลอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ เดี๋ยวผมจะลองฮิลแบบใส่ artifact ดูนะฮะ แล้วก็เลือดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม นะฮะ ป่ะ
みんなを守るから。
น้อง น้องว่า น้อง น้อง Barbara ตีฮิวอันติครั้งละ เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เลยนะครับผม โห เพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะ เพิ่มมาเยอะมากนะครับผม ส่วน artifact เนี่ย ก็ตามที่ทุกคนจะใส่เลยครับ คือใส่ยังไงก็ได้ที่พลังชีวิตสูงสุดของเราจะให้มากที่สุดนะครับผม แต่ส่วนสำหรับอาวุธ ผมแนะนำอาวุธนี้เลยฮะ เป็นอาวุธที่มันบวกพลังโจมตีพื้นฐาน แล้วก็บวกพลังชีวิตด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล ห้าสิบ นะครับผม อาวุธนี้ก็จะเป็นเพิ่มพลังชีวิต ยี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ดีเหมือนกันนะ อาวุธนี้ ดีมาก แล้วก็หลังจากใช้ท่าไม้ตายจะทำให้การฟื้นฟูพลังงานธาตุ สี่ หน่วยด้วยนะครับผม ก็จะเนี่ย นอกจากตัวละครพลังชีวิตทั้งหมดนะฮะ ในทีมจะฟื้นฟูพลังชีวิต สี่เปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สอง วินะครับผม ก็จะดี เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่าจะทำยังไง มันเป็นยังไงนะฮะ ว่าโดดตึกตายอีกแล้ว เอื้อ
Thank you.
โอเค น้องวาเลนติก็ฟื้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่า ไออาวุธเนี่ย ภายใน หก วินาทีหลังจากใช้ท่าไม้ตายทำการฟื้นฟูพลังงานธาตุ สี่ หน่วยในทุกๆ สอง วิ นอกจากนี้ตัวละครทั้งหมดเนี่ยในทีมจะฟื้นฟูพลังชีวิต สี่เปอร์เซ็นต์ ในทุก สอง วิ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับ อันดับแรก เราดูก่อนเลยว่าน้องวาเลนติจะฮิวครั้งละเท่าไหร่ ไอฮิว ulti เขาขึ้นเท่าไหร่นะฮะ เรากด ulti
何かすごい ことを聞いたみたいね。
What the อ้า แง่ ผมต้องไป เดี๋ยวผมไปหา ulti แป๊บนึงนะ โอเคครับ ผมไปทำให้น้องวาเอ Barbara เนี่ย มี ulti เรียบร้อยนะ ก็ที่ผมบอกไปข้างต้นก็คือจะมาทำให้รู้ว่าทำไมถึงต้องใส่อาวุธนี้นะครับผม เพราะอาวุธนี้มันจะนอกจากนี้ตัวละครทั้งหมดในทีมจะฟื้นฟูพลังชีวิต สี่เปอร์เซ็นต์ ทุกๆสองวิก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เรากด ulti ให้น้องเลย
みんな、頑張ってね。
แล้วก็เปลี่ยนตัวไปที่ นี่ครับ เพิ่มเห็นไหม มันจะมีเด้งขึ้นมาเห็นไหม ทุกสองวินะครับผม ก็เท่ากับมันจะเพิ่ม ฮิวขึ้นไปอีกนะครับผม ทุกสองวิอีก ถือว่าฮิวแรงมากนะสำหรับน้อง Barbara คนนี้นะ ก็สำหรับใครที่ใส่ artifact ยังไง คือใส่ไม่เป็นก็สามารถใส่ตามผมได้ หรือคนที่ใส่เป็นแล้ว หรือว่ามันมีเซตที่ดีกว่านี้ ก็สามารถบอกผมใต้คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ เกมเกม Genshin Impact เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวอะไร หรือจะมาสกิลรีวิว skill หรือของ artifact อะไรยังไงก็
いつになったらお姉ちゃんみたいに
เดี๋ยวผมจะมาทำอีกทีนะฮะก็
背が高くなるんだろう。
ขอตัวลาไปก่อนวันนี้ เจอกันต่อคลิปหน้านะฮะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายจ้า